คำได้ก็ได้ออนกันกว่ากินข้าวจนโอ้ยก็มีคำแสงนี่ค่ะว่าค่ะเดี๋ยวเย็นนี้นะคะ จะพาไปทานข้าวกับเพื่อนพี่แสงนะคะ ซึ่งน่ารักมากๆเลยทั้งคู่ <laughs> โมชอบมากคู่นี้เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ
เพราะว่ามีเอาสังกินอะไรสังกินนะใครกินนั่นกินนะอะไรมัน
ตอนเร็วกินแล้วค่ะพี่
กิน
กินอะไรมดยาว
อ๋อ
นี้จะเป็นตลาดกลางคืนนะคะได้เป็นกัดกลางคืนค่ะ คึกคักมากเลยลาเซียวขึ้นขึ้นเอาเนาะ
เออ
คนมามีปังคนมามีปังร่องน้ำมันน้ำ
อ๋อเราตั้งแผงในท่อนั้นมี
โอ้ย
ปังร่องอ่ะ
มีหยง
ว้าวย้อนนั้นเลยห้องลือเศร้าเตรียมกูอันฮะเนาะ
แต่ยิ้มยิ้มเหยียกันตองนั่นนะ
ว้าวจะเป็นสวนดอกไม้ของลาเซียวนะคะ มีเครื่องเล่นต่างๆด้วยค่ะ วันนี้นะคะมาทานร้านอาหาร Thaitaste นะคะอืมแล้วก็เขียนไว้ว่าโยตยาอาชาวนี่อาเอเนี่ยว่าร้านร้านก็จะน่ารักมากๆเลยค่ะ ก็จะเป็นช่วงปีใหม่ใช่ไหมคะ ก็จะมีไฟตกแต่งสวยงามเลยค่ะไปกับเต้ยตั้งในค่ะเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูด้านในนะคะ นี่ด้านในแบบน่ารักสุดๆเลย ว้าว <laughs> เย้ โอ้โหชอบมากร้าน นี่มากับเพื่อนพี่แสงนะคะ นี่ปีอ่องค่ำแลสามพร้อมเลยค่ะวันนี้ <laughs> โอ้ลีฮักแกเนาะเนี่ยโอ้ชอบตรงนี้มากเลย นี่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 เลยใส่ตีในเบสใส่เดี๋ยวดูว้าว ตรงผนังนะคะ โมชอบตรงนี้มาก เพราะว่าชอบต้นไม้มากเลย นี่ แล้วก็กำลังสั่ง เรามาดูกันนะคะว่ามีเมนูอะไรบ้างนะคะ เย้แสงยุ่งจ้าจ้าทุกคนที่นี่นะคะมีเมนูแบบว่าเขียนภาษาไทยด้วยนี่ อันนี้ก็คือตำทุกอย่างเลย ก็จะมีตำอะไรบ้างตำทะเลตำมะละกอตำขนมจีนตำแตงตำเห็ดเข็มทองตำข้าวโพดตำข่าตำขาไก่ขาไก่ เย้นี่น่ารักมาก แล้วก็มีทุกอย่างเลย โอ้ชอบตรงที่มีภาษาไทยด้วย เย้ <laughs> เดี๋ยวทำแทงเถอะแล้วก็มียำ <gasps> ซื้อมีมีตำปลาแซลมอนด้วย ยำปลาแซลมอน <laughs> เอาไหม
เอาเอา
อ่านี่หวานค่ะ อ๋อ เมื่อกี้จำหอมสั่งอีหยังก็
ตรงนี้ตรงนี้ใน
ในอัตโตในแบบว่า
อ่า ถ้ากินได้อันนั้นนะแต่ว่า อ๋ออันลิต
ได้เยอะ
น้องอันนี้เอาอ่ะน้องทำกินอะไรเอาอันในแต้นเนาะ อ๋อ ถ้าหากว่าคนไทยมาเที่ยวนี่คือสบายเลย ไม่ต้องไม่ต้องอันนี้ <laughs> เอาของแทน ให้กินของแทน
นี่นั่นอะไรป้อมอ่ะ นั่น
ยำ เย้ ยำไข่เจียวกรอบโอ้มีแบบว่าอาหารไทยหลายชนิดเลยทุกคนมีข้าวผัดข้าวกะเพราอะไรแบบนี้มีทุกอย่างเลย ชอบทุกอย่าง
<laughs>
ไม่ได้ทานมันไม่ได้ทานมานานนะคะ ก็จะมีของทอดอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีน้ำปั่นมีทุกอย่างเลย มีสมูทตี้ แล้วก็แบบนี้ ก็จะมีเท่านี้ค่ะที่ร้าน น่ารักมาก นี่คือเมนูของที่ร้านนะคะ ชื่อว่า Thaitaste ตอนนี้ก็กำลังรอสั่งกำลังสั่งสั่งอาหารไปแล้วนะคะ แล้วก็กำลังรออาหารอยู่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นตำทะเลรวมนะคะ น่าน่าอร่อยมากๆเลย แลบหวานเต๊ะๆค่ะ เย้
สามบอกสามบอกว่าบอก
แต่อ่อนๆกันได้เนาะ
มันอุ่นอ่อนดีอะ
เดี๋ยวเรามาชิมดูตำรวมนะคะ เดี๋ยวมาจิ้มด้วยตำปังลายนี่ค่ะเดี๋ยวก็ ไปด้วยว่าจ๋องเหมือนที่เมืองไทยค่ะ
What are you doing?
อืม อืม อร่อยมากๆทุกคน รสชาติแบบที่ไทยเป๊ะเลย เป๊ะจริงๆ ไม่ เออแบบว่าทำให้คิดถึงประเทศไทยเลย ไม่ได้ใจถึงเมืองไทยกำเนิดนะ
คอยกันคอย
ไปพูด
ด้วยทันในมอควายเนาะ
เผ็ด แล้วก็หอมปลาร้า อร่อยมากๆ มาอีกแล้วไม่แน่ใจว่าอะไรโอ้ที่ทานที่ทานกับตำรวมนี้นะคะ
อ๋อในว่า
อร่อย
หวานลงนะ
อร่อยจริง ๆ เลย
ด้วยก้นเนี่ยทำไม
นะ
สามบอกเลย
ฮะ
ไม่มีสามบอก
อืม โอ้ โอ้น่ารักเนอะดีค่ะแกนะ
เอ็นไก่โค
เอ็นเอ็นไก่โค อันนี้จะเป็นเอ็นไก่ทอด แต่ว่าใส่ซองน่ารักมากเลย เนอะ
ฮะ
เจ้าไหนเนาะถูกซบก้นตองเนาะ ข้าวก็เขาทำแบบนี้ให้เลยนะคะ แต่ชามเขาก็สวยเนาะถ้วยชามเขาแบบสวยมากเลย
อีหยังก็อัน อันอยู่จ้อมปีข้างแสงเขาในเฮือนมันปีอีหยังก็
อืม
ฮะ
อืม นั่งหนีนั่งค้ำแล้วถามหามันเดี๋ยวจะเพชรแห้งนะ
ตอนนี้สั่ง
เขาอยู่ว่าเดี๋ยวเพชรแห้งอยู่อยู่ด้วย
มาเกือบครบหมดแล้วนะคะ
อืมเที่ยว เที่ยวก็เที่ยวนี่เลย
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเอ็นไก่ทอดค่ะ อืม อร่อย
ตั้งบนไฟหังหมานะมันคืออะไร
ฮะ ชื่อ
ไฟหังหมากลางกับเพื่อนใครคือใครคือเอ็ม
ใจ นี่มันได้เป็นหวานด้วย
หมายความว่า
นั่นน่ะเอาสมัน
ก็แถมมีเหรอเป็นคนได้
อ๋อ
อืม
สมค่ะ
จะมีว่าเขามากับคือกับคือน่ะ
เรื่องเรื่องการเรื่องนะเราว่าเรื่องหมูเราเรื่องหวานเรื่องนะ
อร่อยมากทุกคนขอบอกอร่อยที่สุดเลยเท่าที่เคยทานมานะคะ
ก็ดัง เนี่ย
ร้านนี้ก็คือ
ฮะ
จะรสชาติแบบที่ไทยเป๊ะเลย ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะ
กินได้แห้งนะกินเนื้อหมูเนี่ยว่าปากเลย
อันนี้ก็ยังเหลืออีกน้ำตกหมูนะคะ แล้วก็
น้ำตกหมูน้ำปากมันเป็น
ฮอตพอต เอ่อ ซุกี้
เพราะอะไรมันได้พระเป็นเจ้าพ่อมันเป็นก็ได้กินเอาเลย
หรืออะไรไม่แน่ใจเรียกอะไร จิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม
ตาในมันด้วย
<laughs> อร่อยมาก หวานเต๊ะๆค่ะ
สัตว์ตาสรันจะไม่อันชิมเลยป้อง
แล้วก็ อ่า อาอาอาราซาเตเหมือน
มีก็ได้นี่นะ ชิมป้องนะ
เมืองไทยกำเดียวค่ะเนาะ
ใส่ มันมือมือก็มันป้อง
บ่แน่ไม่ไม่มีฟังเนาะ
อะไร
ครับ ไม่ใช่ครับ
มาทานฮอตพอตก็คือในหม้อดินนะคะจิ้มจุ่ม
เอาในร้านนะ
จิ้มจุ่มในหม้อดินแต่ว่าจะเป็นแก๊สแทน
เต็มเลยว่าก็กินด้วยน้ำดังเนาะต้องเจอใหม่
เดี๋ยว
พอถ่ายป้อยพอถ่ายป้อยแนบมากนะ
กับพ่อเนาะ
<laughs> นี
อันเขาเนี่ยดีก็
่ ในนี้ก็จะเป็นในจิ้มจุ่มนะคะแต่ว่า
ทำไงย่ามือของเขา
อืม
อันเอาสั่งเนี้ย
หอมมากๆเลย แต่ว่ายังยังยังไม่ยังไม่อันนี้ยังไม่ยังไม่ร้อน หัวข่า เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาจุ่มแล้วก็ทานกันค่ะ
ยอด
อ๋อไม่เรียน
อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มจิ้มจุ่มนะคะ
เออ
คล้ายๆน้ำจิ้มน้ำตกหมู แต่ว่าพอมาทานกับน้ำจิ้ม จิ้มจุ่มอร่อยอีกแบบหนึ่ง
มันเป็นได้แบบ
<laughs> ชอบมากค่ะ
เรียนเรียนก่อนไหน
นี่ก็จะเป็นน้ำตกหมูค่ะ ว้าว สีสันสวยงามแล้วก็น่าอร่อยจริงๆ เดี๋ยวเราชิมดูนะคะ อืม นี่คือน้ำตกหมูนะคะ ตอนอยู่ประเทศไทยชอบทานมากๆ เมื่ออยู่เมืองไทยทานเนาะเกียกินเดี๋ยวใจกันนะว่าเมื่อมาเมืองไทยเนี่ย
พอลงมา
ไปแล้วกินในปอกนะ
ก็ ลูก ลูกที่เฮิร์นลงมาไหนมีตั้งลง เขาแน่ตั้งลงเลย
อืม
เขาแน่ตั้งลง
เหมือน
ตั้งใน
เหมือนทุกอย่างเลยค่ะทุกคน เหมือนประเทศไทยทุกอย่างเลย ว้าว ดีใจมากที่เจอร้านแบบว่าเหมือนอยู่ประเทศไทยเลยนะคะ
โคตรถึงเรื่อง
งั้น ทานด้วยกันค่ะทุกคนว่าจะนั้นก็มากินจ้ำกันค่ะเมื่อเร็วก็จะย้อนกินข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะคะ คือทุกคนกำลังนั่งทานข้าวด้านในนะคะ แล้วก็เพิ่งเห็นว่าด้านนอกก็มีร้าน ด้านนอกก็มีอีก นี่ทุกคน นี่ เป็นเจ้าร้านค่ะ
ค่ะ
ไม่ซึ้งค่ะ นี่นะคะ พี่เขาบอกว่าเพิ่งมาเปิดได้ ยี่สิบสาม วันเองนะคะพี่คะเปิดมาเลยสามสามวันก็ไหนคะวะลูกเมืองไทยมาจากใจค่ะ
อ๋อใช่ค่ะ
ยามกับอยู่เมืองไทยหลายปีค่ะ
อ่าห้าปีค่ะ
ห้าปี โอ้จะอีทออดทานในบ้านไหน <laughs> ว่าพี่เขาเคยไปอยู่ประเทศไทยห้าปีนะคะข้าได้ยามกับอยู่สิบห้าปีค่ะแก
อ๋อค่ะ <laughs> สามตกค่ะเนาะ
<laughs> อ๋อสามตก
มาเลยค่ะมาเลยที่ร้านค่ะอ๋อค่ะ
อ๋อค่ะหวานว่าหวานค่ะ
อ๋อค่ะยินดีค่ะ
ว่าพี่น้องเขาเคยมากินในร้านมีที่ไรค่ะ
อ๋อมีไว้ที่ลาโชภายนาตะกะโดในอ๋อ
อ๋อ
ที่เป็นภายหลังนิวไปเล่นหอแต่ค่ะอ๋อค่ะมันที่เป็นซอยเล็กๆเข้ามาก็ที่หันร้านคำเดียวอ่ะค่ะ
อ๋อค่ะ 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 นี่นะคะ จะเป็นเจ้าของร้าน เดี๋ยว โมโมมาชิมดู ไม่คิดว่าจะเป็น แบบว่ารสชาติแบบที่ไทยเป๊ะเลย ถ้าหากว่าพี่น้องท่านไหน อยากจะมาทานถ้าพี่น้องไทยมาเที่ยวลาเซียวนะคะ มา มาทานได้ พี่เขาบอกว่าอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะ
ครับ
มหาวิทยาลัยลาเซียวนะคะ ก็จะอยู่ด้านหน้าเลย ก็จะมีซอยเล็กๆเข้ามานะคะ แบบอร่อยมากๆเลยค่ะ
หาตั้งพวกเขา
<laughs> ส้มค่ะ ต่างปอกเตมาปันแห้งค่ะ
ค่ะยินดีครับเหมือนกันค่ะ
อ๋อค่ะ
พวกเขาเคย
<laughs> นี่ที่นี่นะคะ เจ้าของร้านน่ารักมาก
คิดว่า
แล้วก็ทุกคนเทคแคร์เป็นอย่างดีเลย
ว่าในบ้าน
ถ้าหากใครอยากจะมาทานนะคะ มาทานได้เลยค่ะทางเจ้าพี่น้องเขาขอแค่มากินค่ะเนาะก็มากินเลยค่ะที่ไหนมาปั่นแห้งเลยค่ะเนาะเป็นอายาสาในเมืองไทยเตเตวาวาค่ะ นี่ นี่ก็จะเป็นร้านด้านนอกนะคะ เฮ้ยกินยาวๆเมื่อยาวค่ะ ทานเสร็จแล้วกลับแล้วนะคะ และ เท่าไหร่ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องรอถามพี่แสงดู พี่แสงเท่าไหร่
หกหมื่น
หกหมื่น เย้หกหมื่นจัดเงินพม่านะคะ อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย อยู่ที่ เอ่อประมาณเกือบพันเนาะ ฮะ พัน
เอาเอาไว้มั้ง เอาเอาไว้เอาไว้เอาไว้
เดี๋ยวไว้ <laughs> ทิปอะ
เอาเอาไว้เอาไว้เอาไว้
<laughs> เออโอเคโอเคเมื่อยาวเย้ตอนนี้ก็ทานเสร็จแล้วนะคะกำลังจะกลับบ้านค่ะมาเร็วก็กินเยี่ยวค่ะเทเมอร์เฮิรนนะคะเนาะยอก็ไม่ได้ก็เซกว่าหกหมื่นจ้าเงินพม่านะคะ เสียไปเงินพม่าประมาณหกหมื่นจัดนะคะ ตกอยู่ที่เงินไทยเท่าไหร่ไม่แน่ใจ เอ่อประมาณ หนึ่งพันจัดหนึ่งพันเกือบหนึ่งพันประมาณเก้าร้อยเก้าร้อยบาทค่ะ เอ่อคุ้มมากเพราะว่าเราทานกันเยอะมากเลยแทบไม่มีที่วางเลยนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ อร่อยจริงๆ งั้นคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้ค่ะออค่ะในวิดีโอในกติย้อนปอกันได้กันค่ะสังเกตทบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กลับบ้านแล้วค่ะ ยินจมจำหอมเขาดีมาส่ง <laughs>
มีสร้างออกเขาน่ะ